ไม่ว่าไปเรียนอะไรนะสุดท้ายเนี่ยถ้าเราไม่ทำก็เปล่าประโยชน์เราเรียนรหัสชีวิตไปจบไปสี่วันแต่เราไม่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 กล้าไปถอดรหัสคนอื่นเลยไม่กล้าพูดกล้าอะไรปุ๊บรหัสชีวิตก็จบหมดเลยม้วนเสียเลยเสียดายเสียเลย สามพันหกร้อย ไม่มีเกิดประโยชน์เลยแต่ถ้าเราเรียนไปปุ๊บเราดูเลยคนหนึ่งคนสองคนสามสักสมุดสักเล่มหนึ่งเราเก็บไว้เลยสักสามสิบหกแผ่นหรือว่ากี่แผ่นเราดูจบไปแล้วโอ้สามคนแล้วก็มาดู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 ไปเรื่อยล่าสุดเนี่ยแฟนหมอรถเนี่ยไม่รู้เห็นเจอใครที่กำแพงเพชรใช่ไหม
อ๋อน้องน้องแนนนะครับครับ
คุณแนนใช่ไหมคุณแนนนะน้องแนนใช่ไหมเออนะแกจะมาเรียนจบปุ๊บแกไปช่วยงานที่กำแพงเพชรเขารอบแรกก็เหมือนกันพอดีนวดนวดไปก็แนะนำว่าอ่ะใครอยากดูหมอบ้างอ่ะแกก็ถามอาตมาไปคุยนะอาตมาว่าพูดไปเดี๋ยวพูดเยอะๆดูได้เยอะแกก็จับไปเปิดตำราไปเอาตำราไปข้างๆแอบดู ก็พูดไปพูดไปเอ้ยคนก็เนี่ยติดมาหนึ่งคนนะติดดักกับดักมาหนึ่งคนนะติดแหมาหนึ่งคนได้คนนักเรียนมาหนึ่งคนนะแล้วเสร็จแล้วอันนั้นที่กำแพงเพชรยังไม่ชำนาญนะตอนนี้ไปโอ้โหอะไรนะที่โคราชโอ้โหยิ่งมันใหญ่เลยเออกับดรอ้อมสองคนแล้วก็ติดแหมาอีกคนหนึ่งดรอ้อม <laughs> มาเลยรอบนี้เลยได้ติดได้แหได้ปลามาสองตัว <laughs> คือว่าเนี่ยไหมดูดูไปเถอะบางทีอ่ามันมันดูไปไปตอนนี้เริ่มชำนาญ
คนที่พูดเก่งๆอะเหรอคะ
อะไรนะ
คนที่พูดเก่งๆอะเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่คนที่นั่งดรอ้อมนะอันนั้นเรียนไปยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ยเรียนไป
อ๋อนั่งอ๋อ อ๋อพูดเก่งมาก
เดือนที่ เออนั่นแหละมันมันพอดีแล้วว่าเพราะว่า รหัสชีวิตเนี่ยมันเป็นการสื่อสารการพูดการเจรจาเราพูดอยากให้เขาชีวิตดีให้เขาฟังแล้วเขาสบายใจขึ้นเขามีกำลังใจขึ้นเขาลงมือทำเขา
มีกำลังใจ
active ตอนนั้นเลยเนี่ยสร้างสร้างแรงบันดาลใจเขาปุ๊บเนี่ย
ถึงถึงว่าพระอาจารย์ขอนอก
อ่า
ลูกน้องหนูอะคนที่ดูกับคนเนี้ยกลับไปนะมันบอกเลยว่าพี่หนูขอลาออก <laughs> ใช่ค่ะยื่น
อ่า เหรอ ลาแล้วลาออกเลย
ยื่นใบยื่นใบลาออกแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เอ๊ะเหรอ
ไม่ไม่คือน่ะเขาบอกว่าเขาเขาเออเขารู้แนวแล้วเขาเขากำลังคือพอพอรู้นะพอพอคนนี้พอคนที่น่ะดูว่าเธอต้องออกเธออยากรวยใช่ไหมเธอต้องออกไปไปเนี่ยเลขเธอขึ้นเลย
เขารู้เขารู้แนว
แล้วละคนไหนดูด็อกเตอร์อ้อมมาดูคุณเน
อย่างเงี้ย ดูดูคุณน้องคุณน้องคนเล็กๆตัวเล็กไม่ใช่ดรอ้อมค่ะ
อ๋อคือคนข้างเหรอเอ้าผมไม่รู้ว่าเจ้าแก่อยู่ข้างๆ
ใช่ คือคือ <laughs> เราบอกว่าพี่พี่หนูขอลาออกนะบอกเราก็รู้ไงว่าเด็กมันอายุอะไรประมาณเท่านั้นแล้วก็บอกไม่เป็นไรก็คือพี่คำคือหนูคิด
อ่าอ่าอ่า คำพูด
หนูคิดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ถามเขาว่าหนูคิดตอนเอ่อ
อืม
คือตอนเหมือนเหมือนกับว่ามีน้าเขามาชวนแต่เขายังไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรเยอะแต่พอวันนั้นเขาบอกเขาเขากลับมาปุ๊บเขาตัดสินใจเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ อืมนี่แหละเหมือนกันที่อาตมาเคยนะคนมาเรียนรหัสเนี่ยลาลาลาทางทางเฒ่าแก่ไม่ยอมให้ลาเลยจากจะมาเรียนนวดจากมาเรียนเฒ่าแก่นะพอสุดท้ายมาเรียนนวดเสร็จแล้วอ๋อมีลาชีวิตต่อต่อลาชีวิตพอดีตัดสินใจได้เลยเหมือนกับอันนี้ทำนองนี้พอโอ้จะจะเป็นเฒ่าแก่อยากจะเห็นคนทำงานเขาหาเงินให้อยากจะมา
ค่ะ
อะไรเสริมเติมความรู้อะไรเฒ่าแก่ไม่ยอมให้ลาถ้าลาก็ออกไปเลยทำนองนี้แหละนะเลยตอนหลังเนี่ยแกว่าตัดสินใจเลยพอมาอะไรนะครับจะไล่ก็ออกจะให้อยู่ก็อยู่พอมาเรียนปุ๊บโอ้โหเห็นละ ยิ่งมาเปิดไพ่เลยนะก็กลับไปนะลาออกจริงๆแต่ไปเปิดร้านตัวเองเป็นเท่าแก่ตัวเองเลยเนี่ยก็มีนะเหมือนกับอันนี้พูดเนี่ยอาตมาไปดูไปดูที่สิงคโปร์อาตมาทำใจลำบากมากเลยนะที่ทำใจลำบากเพราะอะไรบางทีเราถอดรหัสเราเห็นเลขนี้เป็นเท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่นะเราก็บอกนะเท่าแก่เนี่ยเชิญเราไปดูเนี่ยร้านเสริมสวยร้าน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 เสริมสวยนะพนักงานก็มีเยอะเลย
อ๋อไม่ใช่เท่าแก่เออว่ะ มีเท่าแก่
แล้วก็ดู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 ปุ๊บเราก็ดูเขาก็จัดห้องให้เราก็ดูแต่เถ้าแก่ไม่ได้นั่งฟังด้วยเราก็บอกโอ้เนี่ยคุณคุณมีความคิดจะเป็นเถ้าแก่จากนี่นั่นเป็นอ่าอะไรปุ๊บเอาพอเราดูจบไปปุ๊บนะรอบนั้นอ่ะ
เออว่ะไม่ใช่เท่าแก่
ลูกศิษย์เออไม่ใช่พนักงานลาไปหลายคนเลยไปเปิดมาเลเซียไปเปิดธุรกิจนะเท่าแก่แล้วมาเจอแต่มาเนี่ยอาจารย์อาจารย์รอบนี้นะถ้าใครเป็นเท่าแก่อาจารย์นะฉันอุตส่าห์ฝึกมาตั้งนานนะอาจารย์หายไปหมดเลยโอ้แต่มาตายเลยไม่รู้จะพูดยังไงอันนี้แหละบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะบางที
ทำให้เขามั่นใจมากขึ้น
อ่าใช่ใช่มันดีแต่ที่จริงเขาก็พูดถึงเท่าแก่เขาก็โอเคนะเขาก็ว่าเอ๊ะเห็นเห็นลูกน้องพนักงานเขาไปเปิดร้านไม่ใช่เปิดแข่งกันนะเขาไปมาเปิดร้านที่มาเลเซียเปิดอะไรก็เป็นเถ้าแก่เขาก็ดีใจมันที่ว่าเขาเขาเนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้นอะไรนะ
เด็กมันเจริญเติบโต
ถ้าเป็นเถ้าแก่ใหญ่ๆจริงๆอ่ะเขาจะสร้างเถ้าแก่เพิ่มขึ้นเพื่อให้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 มีบริวารให้มีเถ้าแก่น้อยเกิดขึ้นเยอะอย่างกับ ซี พี อย่างกับเซเว่นนะนะเราสร้างเถ้าแก่อันนี้เอ่อมันก็จะเราก็จะช่วยกันหาเงินนะนะ แล้วเป็นสาขาเราต่อไปหรือว่าอะไรก็ได้เหมือนกัน โอเคเลขแปดเรามาดูการงาน เลขแปดเนี่ยนะอ่าคือว่าหน้าที่การงานหรือว่าอะไรเนี่ยอ่าอาชีพเป็นนักเล่นหุ้นนักลงทุนนักการตลาดหรือว่าอะไรนะซื้อมาขายไปทำธุรกิจอ่าเนี่ยอ่าถ้าระยะสุดท้ายนี่คือว่ายังไงต้องเป็นผู้จัดการผู้บริหารอ่าเป็นเถ้าแก่อ่าถ้าใครยังไม่ถึงกับเป็นเถ้าแก่ได้นะแสดงว่าสอบตกเนี่ยครับคุณเสน่ห์เนี่ยไหมสามห้าแปดสอบตกแต่ตอนเนี้ย
อาชีพ
ก่อนหกสิบเนี่ยต้องเป็นเถ้าแก่ให้ได้ละอ่าเหมือนกับหลวงพ่อเหมือนกันหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดละเห็นไหมอ่าแต่หลวงพ่อเนี่ยอาจจะในอนาคตนั่นนะเถ้าแก่จริงๆเลย
หุ้นหรืออะไรซื้อ อ่าถ้าเป็นเท่าแก่
อายุหกสิบไปนั่นนะเท่าเท่าแล้วแก่ เท่าแล้วแก่ แต่เท่าแก่งั้นอ่ะอาตมาไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะเท่าแล้วแก่เพราะมันแก่แล้วเท่านะไม่เอาเดี๋ยวเรียนจบปุ๊บเนี่ยอาจารย์ท่านจะตัดสินใจเลยรีบเป็นเถ้าแก่เดี๋ยวนี้เลยเออไม่ได้ท่านเป็นพระนะนะให้เป็นเถ้าแก่นี่ไม่ได้นะเดี๋ยวเราหลังจากเรียนห้าช่วงชีวิตเนี่ยที่เมื่อกี้ใครถามว่าเอ๊ะเราสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ไหมเนี่ยแหละบางทีเราไปดูดวงไปไปหาหมอดูอะไรบางทีหมอดูว่างี้เราเปลี่ยนไม่ได้ละอันนี้แต่รหัสชีวิตเนี่ยเราสามารถที่จะ เขียนบทละครเราใหม่เราสามารถขยับขึ้นมาใหม่
มันสุดยอดเลยใช่ไหม
เราอยากจะเป็นพระอยากจะเป็นนักธุรกิจอยากจะเป็นเถ้าแก่อยากเราไม่ต้องไปรอหกสิบปีเป็นเถ้าแก่เรารู้ว่าเราอยากจะเป็นเราอยากจะทำแล้วเราก็รีบทำรีบบริหารจัดการเลยรับรองมันเป็นก่อนหกสิบก็ได้อะไรนะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวห้าเดี๋ยวไปห้าช่วงของชีวิตเนี่ย
อืมมันต้อง
มีกำลังใจขึ้นเยอะ
ต้องดูดีๆอ่า
มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย
<laughs>
ไม่มีอะไรก็
มีแปดสองตัวเลยใช่ไหม
ฮะ ฮะ
โอ้โห
แปดทั้งสองตัว
รวย
อ่าทั้งนั้นนี่ใช่อันนี้สองแปดหกสองหกแปดทั้งบนทั้งล่าง
จริงเหรอ
แล้วก็สามห้าแปด
โอ้โห
ใช่ใช่บางทีพวกเนี้ยเลขแปดพวกเนี้ย
ด้วย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเสน่ห์
หาเงินช่วยคนอื่นรวยไปนานแล้ว
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเสน่ห์
ไม่อนุญาตตัวเองรวยไงเออคือว่าโอ้
อ๋อ
หาต้องหาเงินทำเงินให้คนอื่นรวยแต่ตัวเองไม่กล้ารวยสักทีกลัวกลัวอย่างก็จะออกไปก็กลัวเท่าแก่ด่าจะก็ออกไปก็สงสารเท่าแก่ไม่มีใครช่วยจะออกไปโอ้ก็ทำทำงานให้เท่าแก่จนเท่าแก่รวยสบาย
หนูเป็นแบบนี้แหละ
ฮะ
หนูเป็นแบบนี้เลย
เป็นนี่นะตอนหลังเลยออกมาเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ยังไม่ออกแต่ว่าหมายถึงว่าเนี่ย
ไปช่วยให้เขารวย
ปุ๊ อ่าคือคือคือไม่กล้าทิ้งเจ้านาย
เออ ไม่กล้าทิ้งเจ้านายใช่ไหม เออโอเคเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูโอเคเลขแปดนี่คือว่าอาชีพใช่ไหมต่อไปสุขภาพเลขแปดเนี่ยเครียดปวดหัวจนเครียดกินเหล้าเงินอะไรเลขแปดเนี่ยบางทีหาเงินหาเงินจนเครียดนะเท่าแก่ทั้งหลายเราดูเถอะบางทีเขากล้าลงทุนเนี่ยเอาเงินมาหมุนเงินเอาเงินไปฟอกเงินไปอะไรปุ๊บเนี่ยโอ้เครียดโรคเครียดทั้งหลายปวดหัวไมเกรนปวดหัวสองข้างเกี่ยวกับโรคโรคเครียด
อยู่กับเงินเยอะ
เพราะว่าอันนี้มัน infinity เนี่ยเครียดบางทีสังเกตเราดูดูเท่าแก่บางคนไม่อยากเป็นเท่าแก่เพราะเห็นเท่าแก่เนี่ยโอ้โหเงินตั้งเยอะแยะโอ้โหหนี้สินตั้งเยอะแยะแต่บางทีหนี้สินเขาเขาเอามาแป๊บเดียวเขาก็หมุนเกลี้ยงแล้วเขามายืมมามันมันมันอันนี้กันนะเหมือนกับเพื่อนตมาเหมือนกันแกสร้างโรงงานขนมปังเนี่ยตมาเห็นแกแล้วโอ้โห
ของพี่มียังไม่กล้า
แกชอบสร้างหนี้ตมาเห็นแกขับรถ บี เอ็ม ออกมาถอยออกมาสองล้านตมาว่าโอ้โหแกว่ายังผ่อนอยู่เอ๊ะตมาจริงหรือเปล่ายังผ่อนขนมปังแกคุณขายวันละสิบสามสี่สิบถึงสี่สิบถุงเนี่ยกระสอบเนี่ยคือเราสอบละยี่สิบกิโลเนี่ยนะเอ๊ะมันเป็นหนี้หรือเปล่าแกว่าจะเป็นหนี้อยู่ไปซื้อเครื่องน้ำมาสองแสนไปซื้อเครื่องน้ำมาโอ้เลยเข้าใจเลยเนี่ยของแกนี่แกมีฉายาว่าอะไรนะ มีอะไรมีหนี้อ่ามีหนี้ไม่มีหน้าไม่ใช่อะไรนะมีอะไร
มีหน้าไม่มีหนี้
มีหน้าไม่มีหนี้ใช่ไหมเนี่ยดูหน้าเชิดเลยแต่ว่าหนี้เพียบเลยเลยแกว่าจะเป็นหนี้สิบล้านฮะแต่มาตกใจเลยแต่มาไม่เอาอ่ะแต่มาไม่ชอบเป็นหนี้แต่มาสิบล้านก็ไม่เอาอ่ะแต่
แต่ ไม่มี ไม่มีหน้าดีกว่าใช่ไหมคะ
ไม่มีหน้าดีกว่าเลยนะ
แต่ไม่มีหนี้ด้วยอ่า
ไม่มีหนี้ด้วยใช่นะ โอเคเลขแปดนะ
ไม่เท่าแก่
ต่อไป เลขแปดอ่าเมื่อกี้อะไรนะ
อันนี้สุขภาพ
สุขภาพใช่ไหมเครียดต่อไปอ่าเรื่อง
เรื่องปวดหัว
การงานสุขภาพ
ความรัก
ความรักโอ้โหเลขแปดเนี่ยเคยเห็นไหม have อะไร have money have honey อะไรนะมีตังก็มีรักไม่มีตังรักหมดเลยล่าสุดนี่หมอไวๆเออ
อ๋อ คือต้อง ต้องมี
เฮ้ยไม่ใช่หมอไวๆสิหมอนัดเราหมอนัดอาตมาลูกศิษย์อาตมาเมื่อก่อนช่วยอาตมาขับรถโอ้โหเมื่อก่อนนี่เจ้าสัวเลยเป็นคนมีตังล้านสองล้าน
ไม่มีเงินผู้หญิงไม่เข้า
ทำธุรกิจออนลงออนไลน์
อืม
พอเจอโควิดปั๊บ ล้มเลยโดยเฉพาะเนี่ยละเท่าแก่สามห้าแปดเลย ต้องล้มสักครั้งหนึ่งล้มหมดเลยนะไม่เหลือเลยพอไม่เหลือปุ๊บไม่มีธุรกิจเศรษฐกิจอะไรไม่ดีปุ๊บปิดวัน
ความรักก็หนีเลยเหรอคะ
ความรักเนี่ยไม่เอาละไปละ บางครั้งเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเรียกขนมปังไม่เรียกเลยนะคือว่าเรียกความรักนะอ่าพอไม่มีขนมปังไม่มีเงินไม่มีอะไรก็ไปละก็เหมือนกันเนี่ยสองหกแปดเนี่ยเราต้องดูว่าใครมารักเรามีเลขแปดเนี่ยเขามารักเงินเรานะไม่ใช่รักตัวเรารักจริงๆนะ
กินไม่ได้
อ่า
อ่าพวกนี้จะมีหรือว่าเลขแปดเนี่ยจะเป็นความรักที่ว่ารักแบบว่า รักเงินน่ะเป็นคนอันเนี้ยพอมีเงินมาปุ๊บ
อาจารย์แล้วแล้วความรักเลขอะไรที่ดีที่สุด
เหรอความรักเลขอะไรที่ดีสุดอ่ะ เลขหนึ่งรักเดียวใจเดียวเลขสองรักจริงเลขสามรักสามเศร้าเลขสี่รัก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 ภาระรัก
รัก ภาระ
รักภาระหนี้สินภาระแบก
แต่
จะได้บอก
เลขห้านี่
ครอบครัว
เขาเออถ้าเขาถามมาจะได้ตอบ
รัก รักไปรักมารักอะไรนะรักอะไรรักคนเก่าไปคนใหม่มาเลขหกนี่รักที่เสียสละให้หมดเลยไม่เอาเลยเลขเจ็ดนี่รักไวไปไว
ใช่ ใช่
เลขแปดรักเงินรักทองรู้สึกว่าความรักนี่ไม่มีรักดีสักอัน
รักเงินรักทอง รักเงินรักทอง ไม่กล้า
ฮะ ฮะ
ตือไปไก่ครับ
ฮะ
ตือไปไก่ตือไปไก่
ซื้อไก่
ซื้อปลาไก่อะ
ตือไปไก่
เลขแปดนี่
ช้ำรัก
รักเงินรักทองไม่มีเงินไม่ทองก็ไม่รัก
แล้วอีกอันหนึ่งนะเราสังเกตผู้ชายเนี่ย
ช้ำรัก
ตอนไม่มีเงินเนี่ยความรักเนี่ยพูดตรงๆตอนไม่มีเงินเนี่ย
ตือไปไก่
น้ำพริกถ้วยเดียวอาหารอะไรน้ำต้มน้ำจืดเรากินอะไรหวานอร่อยหมดเราเคยได้ยินไหมตอนใหม่ๆรักกันนะเหมือนกับน้ำอ้อยต้นอ้อยเนี่ยว่าอ้อยโอ้มันหวานไปหมดเลยน้ำจิ้มน้ำพริกน้ำอะไรหวานแต่พอเรามาดูเนี่ยครอบครัวเนี่ยเหมือนกับ เบื้องบนเนี่ยเขาสร้างมาเนี่ยเห็นไหมสังเกตดาดงดารานักร้องไหมโอ้โหมีชื่อเสียงมีอะไรโด่งดังแต่ความรักมีไหมมีเงินมีทองความรักเนี่ยไม่ค่อยมีเลยอ่าคนคนจนๆเนี่ยตาสาตามาตามีเนี่ยอ่าเนี่ยโอ้มีความรักแต่ไม่มีเงิน
ใช่ ลูกเยอะ ลูกดก
ต้องเลือกใช่ไหมคะ
เออมันจะเหมือนมันต้องเรียกเอาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เราต้องเลือก เอา
เราต้อง
เออ
กึ่งกลางได้ไหมงั้นนะ
เลือก
ฮะต้องพอดีพอดีนะอย่าไปเรียกคนรวยไป
เราต้องเลือก
ใช่
มากนะ
เราต้องเลือกเรา
กึ่งกลาง
สุดท้าย
ต้องเลือก
กึ่งกลาง
อาจจะ อาจจะไม่มีความรักนะเพราะอะไรความรักเขามีเงินเยอะนะ คนนี้ก็เลี้ยงคนนี้ก็ช่วยคนนี้ก็ช่วยคนนี้ช่วย
ต้องพึ่งตนดีกว่าอืม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีกว่า
อ่าส่วนแล้วเขาเราพึ่งเขาโอ้เราก็
หาเองหาเองนะ
เอาเรื่องเงินดีกว่า
เป็น อะไรนะกินน้ำใต้ศอกเราต้องอ่าต้องยอมต้องอะไรเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องแบบว่าอันนี้อ่าเหมือนกับว่า
ไม่ มันมีเขาต้องใช้เองเยอะก็ดีกว่าให้คนอื่นมาช่วยใช้ใช่ป่ะ หรือเปล่าความ
อ่าก็สงสารเหมือนกันนะบางคนคนที่เป็นอะไรเนี่ยทำไมถึงมีเพลงเพลงที่ว่าเป็นแฟนแฟนเป็นแฟนเก็บเจ็บเจ็บเจ็บอะไรที่เราร้องมาเนี่ยนะอะไรนะนักกิตติสารเนี่ยเป็นแฟนเก็บเนี่ยไหมทำไมมันต้องทรมานเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเป็นของเป็นเมียหลวงเป็นเมียน้อยเมียอะไรปุ๊บมันก็ทรมานเห็นไหมเพราะว่าเขามาเลี้ยงเราเลยเนี่ยแต่พอเมื่อไหร่เงินเขาหมดปุ๊บเขาไม่เลี้ยงเราปุ๊บเราก็ช็อตเหมือนกันเนี่ยแต่ที่จริง
คิดเหมือนกัน แต่คิดเลือกเอานะ มันต้อง
อย่างกับอันนี้ว่าต้องพึ่งตัวเองเลขแปดนี่บางทีอีกอันหนึ่งนะเราดูเลยถ้าเป็นเฒ่าแก่ผู้ชายก็หญิงผู้หญิงก็เนี่ยผู้ชายก็คือว่าใช้เงินหาความสุข
เงิน อื
เข้าใจไหมจะมีเงินปุ๊บก็จะ รถไฟ รถไฟตกรางละ
สองหกแปด
ทีแรกว่าเราจะอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันโอ้โหตลอดชีพอ้าวพออะไรนะมีเงินเยอะมากก็ได้ไฟตกรางแล้วชิ่งไปละไปแอบไปลาวหน่อยนะไปเขมรหน่อยนะไปหาอินหนูอินหนูหาอะไรหมดนะคือว่าหาเงินซื้อความสุข ตอนไม่มีเงินเนี่ยมันก็เลยมันก็ปัญหาเลยเกิดละตอนไม่มีเงินความรักดีมากแต่พอมีเงินไปต้องระวังบางทีเราต้องยอมอ่ะบางทีเขาจะไปไหนก็ปล่อยเขาไปบ้างไหนๆเมื่อก่อนเขาอันนี้เราเราอันนี้เราต้องต้องเตรียมใจปล่อยวางหน่อยนะเขาเจออะไรเลขแปด โอเคไหว้พระนะไหว้พระนี่ต้องสายพระอะไรนะ พระสารีบุตรพระสารีบุตรคือว่าสายปัญญาคือว่าเลขแปดนี่ก็คือว่าต้องใช้ปัญญาแบบว่า พิจารณา เฉียบขาดหรือว่าอะไรต้องตัดสินใจ สายปัญญานี่พระอะไรพระใช่ไหมสารีบุตรไหมพระโมคคัลลานะนี่สายอิทธิฤทธิ์ใช่ไหมเออคือว่าต้องใช้ปัญญาคือว่าต้องมีปัญญาทำอะไรต้องตัดสินใจแบบเร็วทำทันทำทันทีคือว่าแล้วก็อีกอันนึงเมื่อกี้เราคุยไปก่อนหน้านั้นละคือว่าตั้งปณิธาน ตั้งปณิธานอะไรทุกอย่างเนี่ยสำเร็จทุกอย่างเลยเราไปขออะไรปุ๊บเนี่ยตั้งปณิธาน
อธิษฐานอธิษฐานจิต
อธิษฐานจิตไว้แล้วก็สมมติว่าสาธุ ถูกหวยไม่เอานะเอาไหมสาธุถ้าทำงานปีนี้ได้สิบล้านจะมาถวายแต่มาสักล้านหนึ่งแต่มารีบสาธุเลย แล้วว่าทำไมไหมเราสังเกต
ถวายสิ ถวายสิ
สังเกตอะไรนะคิดอ่ะเขาทำงานเนี่ยเขาจะมีแล้วสมมติเขาเป็นสมาชิกโบสถ์อันนี้ใช่ไหมเขาจะออก สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเขาร้อยหนึ่งเขาจะเอาวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะไปบริจาคสิบอะไรนะสิบ สิบบาทอ่าคือว่าสิบเหรียญสิบอะไรเนี่ยเขาจะเปอร์เซ็นต์ปีนี้ได้ร้อยหนึ่งเขาก็จะให้พันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งเขาก็จะให้สิบเลยเนี่ยสังเกตโบสถ์คิดบริคิดโอ้โหมีเงินมาหมุนมาเวียนไปช่วยคนได้เยอะมากเลย อันนี้เหมือนกันที่จริงอาตมาต่อไปเนี่ยอาตมาอาจจะจัดคอร์สนวดฟรีอบรมฟรีฟรีแต่ว่าต้องมาเซ็นสัญญาก่อนเวลาเราจบไปคุณดูรหัสครั้งละ สามพันหกร้อย ก็ให้อาตมาสักหกร้อยเอาไป สามพัน ให้พวกเราไปอะไรนะไม่แน่อาจจะดีขึ้นอาตมาจะรวยเลยตอนนั้นนะไม่ต้องไม่ต้องเก็บตังค์แต่ขอให้กี่เปอร์เซ็นต์นะสักสิบเปอร์เซ็นต์มาให้อาตมาอาตมาจะแอบยิ้มฮะ
เป็นเครือข่าย
อะไรนะ
เป็นธุรกิจเครือข่าย
เป็นธุรกิจเครือข่ายนะเออดีนะที่จริงก็ได้นะตอนนี้อาตมาไม่มีผูกมัดเลยสอนกับฟรีบางทีอันนี้ช่วงหลังมาเก็บเนี่ยก็เก็บเป็นแค่พอค่าข้าวค่าน้ำนะ โอเคต่อไปเลขแปดมีอะไรไหม น่าจะจบแล้วเนาะเฮ้ยทำไมเลขแปดเนี่ยคุยนานจังเลยอ่ะ จะจะห้าโมงแล้วทำไมไปจังเลย
เลขของเท่าแก่
เอาเลขเก้าให้จบไปเลขเก้าให้จบแล้วก็
เลขเก้า
เลขเก้า